ร่วมเช็คอินโดย พริกไทยตาไร่ทิพย์
มาทางนี้เลยจอยมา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 
ทำไมต้องปิดตาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคหลับตาไว้นะหลับตาไว้อ่านั่งนี่นั่งนี่นั่ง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 
อ่า
โอเค
ทำไมอ่ะ
คือที่เราปิดตาจอยมาตอนนี้เรามีเรื่องจะเซอร์ไพรส์จอย
จริงเหรออะไรอ่ะปิด
อ่ะแล้วถ้าเราบอกมันจะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะจอย
แล้วลืมตาได้เมื่อไหร่อ่ะ
โอเคลืมได้ละ คือว่าเราเห็นจอยวันนี้แต่งตัวมาสวยมากจะให้จอยไปสวยแค่ในตลาดได้ยังไง
อ่าพูดถูก
อยากให้จอยสวยอยู่ในที่ที่เหมาะกับความสวยของจอยแบบนี้ แล้วเรามีเซอร์ไพรส์สำคัญจะมอบให้ด้วยจอย
เฮ้ย
She may be the face I can't forget maybe the treasure or regret
ไม่เต๋อ
Hey อะไร
เพราะมากเลยอ่ะ
พอเหรอ
เออเพราะอะไรถึงร้องอ่ะ
ก็เซอร์ไพรส์ไงจอยเรา
เฮ้ยแต่โอเคนะขอบคุณในความพยายามอะแต่ว่าทุกอย่างมันกำลังจะดีหมดเลยอะยกเว้นตอนเต๋อร้องเพลงอะ
ใช่เราอยากให้ โอเคเพลงไม่เป็นไรลืมมันไปก่อนที่นี่ก็คือร้านคลอโรฟิลซอยพัฒนาการห้าสิบสามนั่นเองครับ
อ่ะฮะ
คอนเซปต์ของร้านนี้ก็คือ Fresh Full and Relax Place
ก็คือเต็มไปด้วยความสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลาย
ถูกต้องเหมือนยกภูเขาอันร่มรื่นเนี่ยมาไว้ใจกลางเมืองเลยแต่จอยไม่ต้องทำอะไรเลยวันนี้
เนาะ ทำไมอะ
เราจัดเตรียมมาให้จอยเรียบร้อยแล้ว
หมายถึงสั่งอาหารไปแล้ว
สั่งไว้เรียบร้อยแล้วรอแค่จอยมานั่งอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็สวยๆกินของจอยไปนั่นเอง
เฮ้ยเต๋อ เมื่อมีวันนี้ที่เต๋อโอเคมากเลยอะเออ
พร้อม ใช่ไหมล่ะวันนี้เราเป็นท่านชายมาเอายังไม่ได้เรียกเขามาเห็นไหมล่ะ
ท่านชาย สวัสดีคะ
สวัสดีครับสวัสดีค่รับโอ้
คุณจินเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอดีมีเมนูพิเศษนะคะ ที่คุณเต๋อเขาสั่งไว้ให้คุณจอยโดยเฉพาะ อันนี้คือปลาหิมะอบสูตรคลอโรฟิลล์นะคะ อีกจานหนึ่งนะคะ
ดูเชิงแล้วเดี๋ยวค่อยทาน
อันนี้ก็เป็น signature ของที่ร้านนะคะ
ครับ
กุ้งทอดลิ้นจี่ค่ะ
กุ้งทอดลิ้นจี่
ค่ะ อันนี้คือยำส้มโอกุ้งสดนะคะ
ขอบคุณคุณจินมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อาหารน่าทานมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ ขอให้ทานอาหารให้อร่อยนะค
ขอบคุณ
ค
ะ
ค่ะ
รับขอบคุณครับ หนึ่งสองสาม
ทานได้แล้วใช่ไหม
ได้ละเรียบร้อยครับอ่ามาที่เมนูแรกของเรากันเลยดีกว่าครับกุ้งทอดลิ้นจี่นั่นเองครับเขาจะนำกุ้งแช่บ๊วยสดๆนะครับเอาไปสอดไส้ลิ้นจี่
อืม
จากนั้นก็จะทอดด้วยแป้งให้แบบเหลืองกรอบหอมราดด้วยมายองเนสแล้วก็โรยด้วยไข่กุ้ง
ดูดิ
ลงตัวมากต้องลอง
คือมันน่าทานมากเลยอ่ะคือข้างนอกมันเป็นแป้งใช่ปะแล้วก็เป็นลิ้นจี่แล้วก็เป็นกุ้งอ่ะ
ซึ่งลิ้นจี่นี่เป็นผลไม้ที่
อื
หวานแล้วก็แบบ
ม
เปรี้ยวๆอร่อยๆอยู่แล้วเนาะ
คือลิ้นจี่มันจะแบบว่าหอมหวานใช่ป่ะคะแล้วแบบเปรี้ยวน้อยๆเลยอ่ะแล้วก็ทางกุ้งอ่ะมันเข้ากันมากอย่างไม่น่าเชื่อเนอะแล้วมายองเนสมันก็รสชาติเพิ่มแบบความกลมกล่อมอ่ะ
หืม มันเป็นอาหารที่แบบ พอทานแล้วมันไม่ได้แค่อร่อยมันหอมมันหอมหอมอยู่ในแบบอยู่ในปากเราเลยอะ
ใช่มันหอมจริง มาที่เมนูนี้นะคะปลาหิมะอบคลอโรฟิลนะคะเขาก็จะเอาปลาหิมะเนี่ยไป grill ให้พอดีนะคะแล้วก็ซอสที่ราดเนี่ยเขาก็ทำจากพวกแอปเปิลเขียวบีทรูทแล้วก็เป็นพวกเนยถั่ว
อืม โอ้
ซอสเทริยากิอีก
ผมถือว่าลงตัวมากนะ เพราะว่าเนื้อปลานุ่มแต่ผักที่เขาเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นผักแบบกรอบๆมาที่เมนูนี้ดีกว่าเมนูสุดท้ายยำส้มโอกุ้งสดส้มโอนี่ไม่ใช่ส้มโอธรรมดานะครับ
อืม
เป็นส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งซึ่งเป็นพันธุ์ที่แพงที่สุด จริงที่มันแพงที่สุดเพราะมันอร่อยที่สุดนั่นเองแล้วทานกับน้ำยำแล้วกุ้งแชบ๊วยที่คัดเลือกตัวสดๆตัวใหญ่ด้วย
แล้วดูเขาเสิร์ฟดิมาอยู่ในผักกะหล่ำม่วงอะสวยเนาะแล้วใครที่คิดว่าเอ๊ะผลไม้มาทานเป็นของคาวจะไม่อร่อยหรือเปล่าคืออยากให้ชิมแล้วจะลืมไปเลยว่ามันแบบยังไงเพราะมันอร่อยจริงๆ
อร่อย จริง เนาะ จริงๆครับผมเชื่อว่าแบบหลายคนที่ไม่ทานผลไม้นะมาทานในติดใจแน่นอน
อืมส้มโอเขาอร่อยจริงๆเนาะ
อื้อหือ
คือมันแทบไม่เปรี้ยวเลยอะแต่ทำน้ำยำมานี่คือรสชาติถึงเครื่องอะมีหอมดงหอมแดงคือมีกลิ่นของรสชาติยำที่ชัดเจนมาก
อื้อหือ เนาะ
เต๋อ
หืม
ขอบคุณมากๆเลยอะชอบร้านนี้มากจริงๆคือ
จริงอ่ะ
บรรยากาศก็สวยอาหารก็อร่อยมีความสุขมากอะให้คะแนนเต็มร้อย
เต็มร้อยเลยเหรอ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าร้านนี้ผ่านอ่ะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาสาวมากินบ้างสาวที่ว่าคือน้องพีคนั่นแหละไม่ไม่ไม่
แต่แล้วคนนั้นน่ะ
ไม่
คนนั้นน่ะ
ไม่มีเรา
คนนั้นน่ะที่มารายการน่ะ ท่านน้องพีค
ก็น้องพีคนั่นนะโอ้ยใช่น้องพีคจะพาน้องพีคมาทานมั่งโหแต่อาหารอร่อยจริงๆ
อาหารอร่อยมากค่ะอร่อยจนเราเลือกไม่ถูกว่าเมนูไหนจะเป็นเมนูเปรี้ยวปากค่ะเพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมโหวตดีกว่าค่ะว่าสามเมนูนี้นะคะคุณผู้ชมคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากสองสายแรกที่โหวตให้กับคะแนนสูงสุดนะคะจะได้
อืม ครับ
voucher มาทานที่ร้านนี้ฟรี หนึ่งพัน บาทค่ะ
ใช่ครับและอีกห้าสายถัดไปนะครับรับฟรีสมาชิก at Kitchen หนึ่งปีครับและที่สำคัญที่สุดถ้ามาเช็คอินภายในวันนี้รับส่วนลดไปเลยครับเต็มๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะเปรี้ยวปากนะคะพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะคะเราเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชอบแนววินเทจนะคะหรือว่าชอบเดินสไตล์ตลาดนัดเนี่ยไม่ควรพลาดเลยค่ะ
ครับ แล้วไม่ได้มีแค่สินค้าวินเทจเท่านั้นนะครับโอ้โหอาหารการกินนี่เรียกว่า สุดยอดเลย
ใช่แล้วค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะอย่าลืมนะคะกลับมาเช็คเรื่องกินอินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอิน
เปรี้ยวปากเช็คอินสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บ
สัปดาห์หน้าเปรี้ยวปากเช็คอิน ชวนบินลัดฟ้าไปเช็คอินกันที่มาเก๊าและฮ่องกง อิ่มอร่อยกับบะหมี่มันกุ้งรสเลิศ และเมนูปูผัดพริกเกลือตัวโตโตปิดท้ายไหว้พระขอพรกันที่วัดกังหัน ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ